ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทย ก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีจากเวทีมวยช่องเจ็ดสี ซึ่งผมเองก็จะเดินทางไปพากย์ให้กับสมาชิกฟัง ในจากในเวทีช่องเจ็ดครบทุกคู่นะครับนะถ้าเกิดว่ามีคู่ที่ห้าคู่ที่หกผมเองก็จะพากย์ให้กับสมาชิกฟังด้วยนะครับนั้นในคลิปนี้ผมเองก็จะลง การวิเคราะห์มวยคู่ที่ห้าของช่องเจ็ดไว้ให้ด้วยนะครับเพราะผมอ่านว่า มวยช่องเจ็ด อาทิตย์นี้จะต้องมีการน็อกกันเกิดขึ้นภายในสามยกนะครับนะก็เลยถ้ามวยช่องเจ็ดชนะน็อกภายในสามยกหนึ่งคู่ก็จะมีคู่ที่ห้าให้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็เลย วิเคราะห์เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับนะก็เป็นการวิเคราะห์ ไว้ล่วงหน้าว่าช่องเจ็ดมวยจะชนะน็อกภายในสามยกหนึ่งคู่นั่นเองนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยเดินเข้าตู้ดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้นะครับนะถ้าเกิดว่าชอบมวยหูที่พากย์มวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะผมเองพากย์เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับนะใครจะพากย์วันไหนแบบไหนมากแค่ไหนอย่างไรผมไม่สนใจนะผมสนใจ พากย์เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเพราะว่าผมต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์มวยชั้นเชิงมวยสืบนักมวยก่อนมวยชกเสาร์อาทิตย์ทุกคู่ทุกช่องนะครับนก่อนผมจะพากย์จะบอกรายละเอียดแบบนี้ให้กับสมาชิกในหูฟังนะครับเพื่อที่จะได้ตัดสินใจในการลงทุนนะครับ มวยหูผมพากย์เองคนเดียวครับเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับนะเป็นมวยถ้าเกิดว่าเป็นมวยหู วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีนะครับนะก็เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทการันตีว่าไวกว่ามวยหูผ่านกล่องสองวินาทีนะครับ มวยหูผ่านกล่องนะครับนะมวยหูผ่านกล่องก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะสัปดาห์หนึ่งก็ อยู่ที่สามร้อยบาทนะถ้ารายวันก็วันละสองร้อยบาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียว ช่องเจ็ดฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวสามช่องก็เดือนละหกร้อยบาทนะครับนะส่วนทางด้านของมวยหู วี ไอ พี รายสัปดาห์นี้ก็ห้าร้อยบาทถ้าเป็นรายวันก็วันละสามร้อยบาทก็คือโดยเฉลี่ยก็คือช่องละหนึ่งร้อยบาทนะครับนะผมพกเครื่องเวทีนะครับก็คิดแค่ช่องละหนึ่งร้อยบาทวันละก็สามร้อยแต่ถ้าเกิดว่าเหมาสองวันเสาร์อาทิตย์ก็ลดไปหนึ่งร้อยบาทก็เหลือห้าร้อยบาทนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวนะเป็นมวย วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะก็ ส่วนลายเสียงก็เป็นลายเสียง วี ไอ พี เช่นกันนะเพราะเครื่องก็พากในเวทีไม่ผ่านกล่องจะไวกว่าลายเสียงผ่านกล่องสองวินาทีนะสามารถที่จะเอาลายเสียงมาเทียบเคียงกันได้ของผมจะไวกว่าสองวินาทีก็คือมวยคู่ขี้สูสีใครชูมือก่อนจะรู้ผลก่อนนะครับนะมวยชูสวนก็จะรู้ก่อนนั่นเองนะครับนะเพราะว่าถ้าผ่านกล่องก็จะเสียเวลาประมาณสองวินาทีแต่ของผมไม่ผ่านกล่องนะครับ รายเสียงก็ภาคเสาร์อาทิตย์เช่นกันนะก็เดือนละสี่ร้อยบาทนะครับฟังกันช่ำๆไปเลยนะครับในการ การคิดของผมการนับวันของผมนี่จะแตกต่างไปจากของคนอื่นนะครับนะก็คืออผมจะเริ่มนับเฉพาะวันที่ผมเริ่มภาคมวยนะครับนะสมมุติว่าสมัครสัปดาห์นี้นะครับนะสมัครวันไหนก็ตามนะครับของสัปดาห์นี้ก็จะไปหมดอายุสมาชิกในสัปดาห์หน้าก็คือวันที่หก สิงหาคมนะครับนะวันที่หกเดือนสิงหาคมเลยนะครับนะก็ใครที่สมัคร มวยหูใครที่สมัครรายเสียงสัปดาห์นี้ก็จะสามารถฟังได้ถึงห้าสัปดาห์นะครับนะเป็นการไม่เอาเปรียบสมาชิกนะครับนะมวยอื่นนี่จะฟิกวันนะครับนะสมมติว่าท่านสมัครวันที่สิบห้านะครับรอบต่อไปอาจจะเป็นวันจันทร์นะแต่ท่านแต่ก็บอกว่าจะต้องจ่ายวันจันทร์นับวันที่สิบห้าก็ถือว่าเป็นการเอาเปรียบสมาชิกนะครับนะส่วนผมไม่เอาเปรียบนะครับนะจะเริ่มนับในวันที่ผมทำงานนะครับนะสมมติว่าสมัครมาวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ไม่นับนะครับนะจะเริ่มนับวันเสาร์คือวันที่ผมพากย์มวยฟังถ้าวันไหนผมไม่ได้พากย์ก็จะไม่เริ่มนับนั่นเองนะครับนะก็เป็นการไม่เอาเปรียบสมาชิกนะครับนะผมเสียเปรียบได้แต่ผมเอาเปรียบสมาชิกไม่ได้นะครับนะใครเป็นสมาชิกผมก็คงจะรู้จักนิสัยผมกันเป็นอย่างดีนะครับ ท่านใดที่ต้องการใบเขียวก็เดือนละสามร้อยบาทเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใบเขียว ส่งทุกวันนะครับนะเพราะผมลงแข่งขันมวยทายผลมวยก่อนชกทุกวันนี้นะผมก็วิเคราะห์ไปด้วยก็ส่งใบเขียวไปก็เดือนละห้าร้อยบาทนะครับนะก็ ชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถติดต่อผมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หก อยู่ใต้คลิปทุกครั้งแล้วก็เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด สามารถโทรไปสมัครกันได้นะครับนะชอบกันแบบไหนอย่างไรนะ ที่กำลังฮิตฮอตมาโดยตลอดนะครับนะก็คือมวยหูฟังเฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวนะผมคิดหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะฟังผมช่องเจ็ดช่องเดียวหนึ่งร้อยบาท ถ้ามีกว่าหกผมพากให้นะครับการันตีว่าคุ้มอย่างแน่นอนนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเครื่องเต็มตลอดนะครับนะท่านใดที่ต้องการฟังช่องเจ็ดก็สามารถที่จะสมัครจองเครื่องหนึ่งร้อยบาทผมเสียสละเครื่องไปให้เลยครับนะหนึ่งเครื่องนะครับนะแค่ช่องเจ็ดช่องเดียวหนึ่งร้อยบาทถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับนะท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ผมหนึ่งครั้งเพื่อเป็นกำลังใจและก็อย่าลืมกดแชร์ไปด้วยนะครับนะให้ ท่านอื่นๆได้รู้ว่ามีมวยหูคนหนึ่งนะที่วิเคราะห์วิจารณ์มวย อย่างละเอียดยิบในทุกประเด็นนะครับนะผลงานนี้ก็อยู่มาได้ทุกวันนี้เป็นปีที่สิบเอ็ดนะครับนะภาคมวยในเวทีปีสิบเอ็ดไม่เก่งจริงไม่สามารถไปภาคในเวทีได้นะครับนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายตอนนี้ของผมอยู่ที่เดือนละประมาณสัก หกหมื่น บาทนะครับนะเพราะฉะนั้นผมจะต้องอมีสมาชิกอย่างเยอะนะครับนะเพื่อที่จะให้ผมสามารถที่จะภาคมวยในเวทีได้ถึงปีที่สิบเอ็ดนะครับการันตีประสบการณ์การดูมวยดูราคาการตั้งราคาอะไรต่างๆการันตีว่าสิบเอ็ดปีนะผมซึ่งเป็นคนที่เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับนะการันตีว่าไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับในรายการมวยช่องเจ็ดประจำวันที่เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงฉัตรชัยน้อยยินดีหาดใหญ่นะครับพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรแซมสั้นจอพัทยากีฬาสยามมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงฉัตรชัยน้อยฝ่ายแดงฉัตรชัยน้อยนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวได้ลอยเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับดูก็ได้เก็บกันอาวุธของผู้ชกนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับยังไม่เก่งมากนะในเรื่องของการเก็บอาวุธนะครับในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็ดูว่าจะเก่งแกร่งแข็งแรงนะก็เป็นมวยคนจัดครับบริการหน้าเสือเสียงเชียร์ก็ดูว่าจะดีกว่านะครับนะแข้งขวาแบนซ้ายหน้าก็ถือว่าพอใช้ได้มาศอกนี่ก็ถือว่าพอมีนะครับนาทีได้สั้นๆจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับนะเดินมวยนี่ก็มีอาวุธนำนะเตะต่อยน้ำปล้ำรัดปฏิกดแขนไล่แขนแต่งตัวไว้ลึกสู้คนในก็ล็อกคอตีแล้วก็มีขวางหน้าดันแทงบ้างนะครับนะแต่ว่าดูข้อแขนก็ยังจะไม่ค่อยแข็งแข็งแรงเท่าไหร่นะก็มีพันพิศอกออกสองสู้กับสมองบดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลตัวแรกที่ติดของทางด้านฉัตรชัยน้อยปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนจากจังหวัดสงขลากระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก สี่ถึงห้าสิบ ครั้งซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรมวยคอนจัดนะครับปีหกเจ็ดนี่ชกไปเพียงครั้งเดียวนะก็เป็นฝ่ายชนะนกคู่ชกไปในยกที่หนึ่งชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็หกครั้งชนะนกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งในยกที่หนึ่งกับยกที่สามและก็ยังไม่เคยแพ้นกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของฉัตรชัยน้อยน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับนะเคยชกที่ช่องเจ็ดไปแล้วหนึ่งครั้งก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับแต่ว่าหายไปมาสองปีนะกลับมาชกหนึ่งครั้งที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรแซมสั้นจอพัทยาก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทไม่มีตานะประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในประเภทเดินหน้าท้าชนเตะขาเจาะยางต่อหมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับยกได้ก่อนนะครับอาวุธมวยนั้นหนักแรงทุกลูกนะแม้ว่าทางด้านของฝ่ายแดงนี่จะไม่เคยแพ้นกใครมาก่อนก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าโดนจังๆก็อาจจะมีอาการรูปร่างเรรวนชวนเสียวไส้ได้ตลอดเกมเช่นกันนะครับ สำหรับทางด้านของเข่าในนะครับทางด้านของเพชรแซมสั้นนี่ซึ่งเป็นมวยที่เตะขาเจาะยางวงนอกเก่งแล้วประกบในก็กดแขนไล่แขนนะครับนะก็แต่งตัวไม่ได้สู้เข่าในก็ถือว่าล็อกคอตีนะแล้วก็มีขวางหน้ายัดใส่ดันแทงแรงลึกด้วยนะครับนะก็หัวจิตใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะปลายปลายมั่นคงแล้วก็ชกอยู่สม่ำเสมอกว่านะครับนะหน้าเสือบริการเสียงเชียร์อาจจะดูเป็นรองนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรแซมสั้นปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีก็อ่อนกว่า สอง ปี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนก็ต่ำกว่าประมาณสักสี่เซนจากบุรีรัมย์นะครับนะทางด้านฝ่ายแดงมาจากสงขลาส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็บุรีรัมย์นะครับกระดูกมวยนี่จะชกมาเป็นร้อยนะครับนะเพราะฉะนั้นกระดูกมวยของทางด้านของเพชรแซมสั้นดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับปล่อยๆนี้ก็ห้าสิบแปดกิโลกรัมเวทชกประจำก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์นะครับนะปี ปีหกหก หกเจ็ดนี่ชกไปทั้งหมดนี่ก็ เจ็ดแปด ครั้งเลยนะก็ถือว่าชกสม่ำเสมอกว่านะครับก็ชนะเจ็ดนะชกแปดชนะเจ็ดก็ถือว่าเก่งมากๆเลยแล้วก็เป็นการน็อกถึงห้าครั้งด้วยกันครับนะเป็นการน็อกภายในสามยกมาทั้งหมดเลยนะครับนะทั้งห้าครั้งเลยก็คือยกที่หนึ่ง สอง สามและก็เคยแพ้น็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สองชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็สิบสี่ครั้งก็ชนะสิบเอ็ดครั้งเป็นการน็อกถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับแล้วก็แพ้สามครั้งเป็นการแพ้น็อกสองครั้งชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสองครั้งก็ชนะ ชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสองครั้งนะครับนะชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสามครั้งชนะสองแพ้หนึ่งนะครับนะเป็นการแพ้น็อกในยกที่สองด้วยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับมวยคู่นี้นี่ขึ้นไปนี่ทางด้านของฉัตรชัยน้อยนี่จะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างนะครับนะจะได้เปรียบสูงยาวกว่านะแต่ว่านานๆจะชกสักครั้งนึงครับนะกระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยภูธรก็ดูว่ายังจะเป็นรองทางด้านของฝ่ายทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอยู่พอสมควรนะครับนะแต่ว่าบรรยากาศหน้าเสือสิงเชียร์ของมวยเกียรติเพชรก็คงจะดีพอสมควรอาจจะออกนำก่อนนะครับนะผมบอกเรทเลยก็ได้นะครับนะบอกเรทเลยก็ได้ตอนนี้เรทที่ออกณตอนนี้นะครับนะเรทที่ออกณตอนนี้ทางด้านของ ทางด้านของฝ่ายฉัตรชัยน้อยซึ่งเป็นมวยคนจัดนี่เป็นต่ออยู่ในราคาสิบต่อเก้านะครับนะเรททางด้านฝ่ายแดงเป็นต่อสิบต่อเก้านะครับรูปเกมการชกนี่ผมอ่านว่าทางด้านของเพชรแซมสั้นจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับนะแม้ว่าจะ ตัวจะเล็กกว่านิดนึงนะอาจจะต่ำกว่าหน่อยแต่ว่าทางมวยเนี่ยทางด้านของเพชรแซมสั้นเป็นมวยที่เดินชนนะครับนะขึ้นไปนี่ทางด้านเพชรแซมสั้นนี่เดินใส่เตะขาเจาะยางตวัดฟันศอกไปก่อนนะครับแต่ต้นผมอ่านว่าทางด้านของเพชรแซมสั้นน่าจะพลิกออกนำก่อนนะครับนะมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปก็วิธีการลุ้นการเชียร์ก็ให้รองไปที่ด้านของเพชรแซมสั้นจอพัทยานะครับนะดูว่า ฟอร์มกำลังสดกำลังแรงนะครับนะชกแปดครั้งที่ผ่านมาในชนะถึงเจ็ดแล้วก็เป็นการชนะน็อกภายในสามยกทั้งหมดทุกครั้งด้วยนะครับนะก็เพราะฉะนั้นดูว่าต้นๆหนักแรงกว่าน่าจะเรากันก่อนแล้วก็อาจจะลุ้นหล่นหลับนับตกได้ก่อนเช่นกันนะครับนะที่จะชอบกันช่างยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรแสนสั้นจอพัทยากีฬาสยามนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงบราซิลเอ็มเอกชาติพุทธทางด้านของฝ่ายน้ำเงินศิลาเพชร พี โอ เค พี วี ซี มวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงบราซิลก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวเท่ากันนะทรงมวยก็ประเภท ประเภทเดินเตะต่อยหมัดศอกหนักแรงครับนะลุ้นหล่นดับนับตกได้ก่อนนะครับนะวงในก็มีขวางในสะดันแทงนี่ก็ถือว่าแรงลึกใช้ได้นะครับนะแต่ว่าโดยรวมนี่ผมดูว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในอาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงมากๆนะครับนะอาวุธมวยนี่ก็หนักแรงใกล้เคียงกันนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของบราซิลปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนจากกระบี่กระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก สี่ถึงห้าสิบ ครั้งนะซ้อมอยู่ที่สวนน้ำทานคีรีปล่อยๆก็ หกสิบสอง กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก หนึ่ง ร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นัดนี้ชกกลางวันตอนบ่ายๆนี่ก็ชกร้อยเบาก็ถือว่าเป็นน้ำหนักสบายๆปีหกหกหกเจ็ดนี่ชกไปแล้วเจ็ดครั้งก็ชนะห้าครั้งเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่สาม สี่และก็แพ้คะแนนสองครั้งปีปีหกหกหกเจ็ดนี่ก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครนะครับนะก็ถือว่าสภาพร่างกายนั้นน่าจะดีกว่านะครับในชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดสิบสองครั้งชนะน็อกคู่ก็ชนะเจ็ดครั้งเป็นการน็อกถึงสี่ครั้งเลยและก็แพ้ห้าครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่เคยเคยมาชกที่ช่องเจ็ด หนึ่งครั้งแล้วนะครับนะก็เป็นฝ่ายชนะคู่ชกไปในยกที่สองครับสำหรับทางด้านของบราซิลนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายนวลศิลาเพชร พี โอ เค พี วี ซี นะครับนั่นก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าเตะขาเจาะยางตะวันฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับนกได้ก่อนเช่นกันนะครับนะเป็นมวยที่เก่งในยกที่สองนะตอนยกที่หนึ่งนี่ก็ดูเชิญนะครับยกที่สองนี่ก็โดนใส่ตุ้มตามตุ้มตามนะเตะหมัดฟันศอกไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายกที่สองชนะนกได้ก็ชนะนกไปเลยนะครับรับทรัพย์กันไปแต่ถ้าเกิดว่าผ่านสองยกยังนกไม่ได้ปลายๆไม่ชอบเข่าไหนครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะปลายๆก็มียุบมีย่นนะครับแต่หัวจิตหัวใจเต็มร้อยเป็นมวยที่แพ้นกยากมากๆคนหนึ่งครับสำหรับ ทางด้านของศิลาเพชรนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของศิลาเพชรนี่ปัจจุบันอายุสิบแปดปีก็อ่อนกว่าหนึ่งปีนะครับนั่นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนก็ต่ำเออต่ำกว่าสองเซนจากประจวบนะครับก็ไปทางเดียวกันนะครับนะประจวบกับกระบี่นะครับนะกระดูกมวยก็ชกมาใกล้เคียงกันประมาณห้าสิบครั้งปล่อยประมาณหกสิบเอ็ดกิโลกรัมก็น้อยกว่าทางด้านของผู้ชกหนึ่งกิโลเวทชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ปีหกหกหกเจ็ดนี่ก็ชกไปทั้งหมดนี้ก็สิบครั้งนะก็ชนะห้าครั้งเป็นการน็อกทั้งห้าครั้งด้วยนะครับนะเพราะว่าไม่เคยชนะคะแนนใครนะครับก็คือประเภทถ้าไม่น็อกเขาก็ปลายปลายก็ไม่ยุบแพ้คะแนนไปนะครับในชกเวทีเมืองกรุงมา แล้วก็แพ้ห้าครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองนะครับในชกเวทีเมืองกรุงมายี่สิบห้าครั้งน็อกคู่ชกสิบครั้งเป็นการน็อกในยกที่สองมากที่สุดเลยนะครับนะแล้วก็เคยแพ้น็อกสองครั้งในยกที่สองกับยกที่สี่เคยมาชกที่ช่องเจ็ดเอาไว้สี่ครั้งนะก็ ชนะน็อกคู่ชกสองครั้งนะครับนะก็คือยกที่สองยกที่สี่ที่ช่องเจ็ดแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งนะครับนะก็ตามที่บอกว่าถ้าไม่ชนะน็อกเขาทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ชนะคะแนนยากนะครับมาชกที่ช่องเจ็ดสองครั้ง ชนะน็อกทั้งสองครั้งนะครับแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งด้วยนะครับไม่ไม่น็อกที่ช่องเจ็ดก็เอาชนะคะแนนใครไม่ได้นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็คงจะวัดกันนะครับว่าทางด้านของศิลาเพชรจะน็อกหรือไม่น็อกนะครับ สำหรับทางด้านของศิลาเพชรนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทเดินเตะขาเจาะยางต่อทศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ขึ้นไปก็ใส่ไปที่ด้านของศิลาเพชร พี วี ซี ได้เลยนะครับนะก็ดูว่าสองยกได้ลุ้นก่อนถ้าเกิดว่าไม่หล่นไม่หลับนี่อย่างน้อยๆต้องเป็นต่อนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่เร่งในยกที่สองมากที่สุดถ้าได้นับแล้วก็ออกตัวราคาแพงนะครับนะถ้าหล่นหลับนับน็อกน็อกไปเลยก็รับทรัพย์เต็มๆแต่ถ้าเกิดว่าไม่หล่นนะครับนะไม่หล่นแล้วก็ไม่โดนนับก็ยังมีราคาให้ออกตัวได้นะครับนะเพราะฉะนั้นขึ้นไปก็ใส่ไปที่นั้นของศิลาเพชร พี วี ซี นะครับนะผมเองก็ ดูว่าถ้าสองยกไม่หล่นก็มีเวลาขยับย้ายให้ออกตัวซื้อขายบางทุนมาลุ้นทางด้านของบราซิลได้นะครับนะมวยคู่นี้ผมอ่านว่า ไม่ทางด้านของศิลาเพชร อาจจะน็อกทางด้านของบราซิลยากนิดหนึ่งนะครับนะเพราะบราซิลเป็นมวยที่แพ้น็อกยากนะครับแนวทางด้านของศิลาเพชรก็แพ้น็อกยากผมก็เลยอ่านว่าทั้งคู่สู้กันยันห้ายกแต่ว่าสามยกนี่ศิลาเพชรออกนำก่อนนะครับนะแล้วก็ทางด้านของบราซิลจะมาพลิกชนะ แซงชนะได้ในยกที่สี่นะครับนะชี้ตัวชอบกันช่างยังชอบไปที่ด้านของบราซิลเอ็มเอกชาตินะครับคู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงสิงห์ดำหีมทางด่วนพัฒนาของฝ่ายเงินขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงสิงห์ดำสิงห์ดำก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาว ดูว่าจะได้เปรียบเห็นชัดเจนนะครับนักทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ก็ได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกปีทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะแต่ว่าทางมวยนี่ทางด้านของสิงห์ดำจะต้องชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะก็วงในนี่มีขวางในไส้ดันแทงแล้วก็มีเหลี่ยมหักล้มเททิ้งนั้นถือว่าทำได้ดีเป็นมวยที่เก่งในยกที่สี่ด้วยนะครับออกนำแล้วแพ้ยากเพราะว่าชกสองตั้งรับก็เก่งด้วยเช่นกันนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสิงห์ดำปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนจากสุราษฎร์ธานีกระดูกกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบ ครั้งปล่อยๆก็ ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ กิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ไว้ชกหนึ่งร้อยสิบสองก็ชกกลางวันนะครับปีหกหกหกเจ็ดนี่ชกไปทั้งหมดนี่ก็แปดครั้งนะก็ชนะหกครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดยี่สิบสองครั้งน็อกคู่ชกสี่ครั้งในยกที่สอง สามมากที่สุดนะครับนะอ่าแล้วก็แพ้น็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามโดนเตะขาที่ช่องเจ็ดนี่แหละ ชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี่ก็เจ็ดครั้งนะครั้งที่หนึ่งก็แพ้คะแนนครั้งที่สองแพ้น็อกในยกที่สามและก็อีกห้าครั้งต่อมาในทางด้านของสิงห์ดำเป็นฝ่ายชนะรวดที่ช่องเจ็ดนะครับนะตอนนี้ทางด้านของสิงห์ดำก็ถือว่ามีลุ้นปลายๆมีลุ้นเล็กๆนะครับมีลุ้นแล้วนะครับที่ทางด้านของสิงห์ดำจะ คว้าเสื้อสามารถนะครับนะสามารถที่จะหวังได้ว่าจะทำฟอร์มเพื่อที่ลุ้นเสื้อสามารถของช่องเจ็ดได้แล้วเพราะชนะไปห้าครั้งถ้าเกิดว่านัดนี้ทางด้านสิงห์ดำชนะอีกก็จะกลายเป็นชนะหกครั้งชกอีกหนึ่งครั้งชนะก็คว้าเสื้อสามารถได้ทันทีนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทีมงานสดสิงห์ดำและก็ตัวนักมวยน่าจะลุ้นตรงนี้กันมากๆเลยนะครับ สำหรับทางด้านของสิงห์ดำนะครับนะชกที่ช่องเจ็ดวันนั้นนี่ก็ เป็นโดนแต่ขานี่ดูว่ามีสะดุ้งตลอดนะครับแล้วก็โดนศอกสุดนะแล้วก็โดนกระโดดเข่าเข่าลอยโยนตามกรรมการก็เลยจับแพ้ไปนะครับนะก็ถือว่าไม่ได้ทิ้งตัวนะครับนะไม่ใช่ว่าโดนแล้วโดนหล่นแล้วไม่ลุกทิ้งตัวแบบไหนอย่างไรนะการแพ้น็อกก็เป็นแบบนี้นะครับตัวบนจับแพ้นะครับส่วนทางด้านของฝ่ายเงินสุนขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีขุนศึกก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะเป็นรองทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับหมัดศอกนี่ก็ดูว่าจะออกอันตรายนะครับนะจังหวะจังหวะนอกนี่ผมดูว่าจะช้ากว่านะเหลี่ยมตัว ช้ากว่าความเป็นมวยจะเป็นรองของทางด้านฝ่ายแดงอยู่พอสมควรนะครับประกอบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวช้ามีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยด้วยนะครับแต่บางครั้งบางคราวถ้าขึ้นได้ก็ขวางให้ยัดไส้ดันแทงนี่ก็ถือแรงลึกนะแต่ว่าช่วงหลังนี่ผมดูว่าข้อแขนนี่อาจจะอาจจะเป็นรองทางด้านของทางด้านสิงห์ดำนะครับนะซึ่งเป็นมวยเข่าในจะถนัดในเรื่องของข้อแขนพละกำลังของแขนมากกว่านั่นเองนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีปัจจุบันอายุยี่สิบเอ็ดปีก็ใกล้เคียงกันสูงหนึ่งร้อยหกสิบก็ต่ำกว่าเจ็ดเซนจากจังหวัดสงขลานะครับนะซ้อมอยู่ที่สอเดชพันธ์น้ำหนักไปปล่อยก็หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสามปีหกหก หกเจ็ดนี่ไปชกรายการมวยวันถึงเจ็ดไฟเลยนะไปชกมวยวันมาปีครึ่งนะครับนะก็ชนะห้านะครับนะทั้งมวยไทยห้ายกด้วยมวยวันด้วยชกแปดครั้งก็ชนะห้าครั้งเป็นการน็อกสามครั้งและก็แพ้สามครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามชกเวทีเมืองกรุงมายี่สิบห้าครั้งนะอ่ายี่สิบครั้งนะก็น็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงหกครั้งเป็นการน็อกภายในสามยกมากที่สุดเลยและก็เคยแพ้น็อกหนึ่งครั้งในรายการมวยไทยห้ายกนะครับนะชกที่ช่องเจ็ดนะชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วทั้งหมดนี้ก็เจ็ดครั้งนะก็ชนะสี่ครับเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่สามทั้งสองครั้งและก็แพ้คะแนนสามครั้งนะครับนะชกกับมวยซ้ายก็แพ้มากกว่าชนะนะครับนะก็แพ้ให้ทางด้านของภูมิใจไทยและก็แพ้ให้กับทางด้านของทหารเอกอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องดูว่าทางด้านของขุนศึกนั้นจะต้านจะบังแข้งซ้ายของทางด้านสิงห์ดำหรือไม่นะครับมวยคู่นี้ผมเทียบเคียงให้เห็นชัดเจนว่าขึ้นบนเวทีแล้วทางด้านของสิงห์ดำนั้นจะมีรูปร่างสูงลอยกว่านะทางมวยนี่ทางด้านสิงห์ดำกาดซ้ายสู้และก็คงตั้งรับจับทางดือบางตั้งโต้อยู่ข้างเชือกในช่วงยกต้นๆนะครับส่วนทางด้านของขุนศึกนี่เป็นมวยขวาขึ้นไปก็คงจะต้องเดินใส่เพราะว่าจะไปเล่นฝีมือวงนอกกับทางด้านของสิงห์ดำก็ดูว่าน่าจะลำบากนะครับนะมีประเด็นต้องพิจารณาว่าทางด้านของขุนศึกไปชกรายการมวยวันถึงปีครึ่งนะ การเตะอะไรต่างๆนั้นจะทำได้หรือไม่จะยกขาขึ้นหรือไม่นะครับนะอาจจะต้องเดินต่อยหมัดฟันศอกอุตรุดในช่วงต้นๆนะครับนะแต่ว่าในเรื่องของลูกเตะลูกเข่าเหลี่ยมอะไรต่างๆนี่ผมดูว่าทางด้านของขุนศึกนั้นถนัดมวยวันมากแล้วนะครับนะถนัดชกมวยวันมากทำให้ชกมวยไทยห้ายกนั้นอาวุธมวยก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับนะเมื่อพิจารณาเห็นเป็นเช่นนี้นะท่านทั้งหลายก็คงจะให้ให้สังเกตด้วยนะครับว่านักมวยที่ไปชกมวยวันแล้วไปต่อไม่ได้หรือว่า แพ้นอกกลับมาแล้วกลับมาชกมวยไทยห้ายกนะครับส่วนมากสภาพร่างกายนั้นจะไม่ดีเหมือนเดิมนะครับนะเพราะรายการมวยวันนั้นเป็นการชก เจ็บบาดเจ็บสะสมนะสมมติว่าโดนที่ปลายคางโดนหมัด นวมบางๆโดนปลายคางเนี่ยมันเจ็บอยู่นะอ่าแล้วก็โดนย้ำไปย้ำมาซ้ำไปซ้ำมาซึ่งบาดเจ็บอยู่นะอ่าแต่ว่านักมวยก็จำเป็นที่จะต้องชกเพื่อเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวนะครับนะก็เลยพยายามฝืนซ้อมนะฝืนซ้อมทั้งที่ตัวเองยังไม่สมบูรณ์นะเพื่อที่มาชกนะครับนะต้นๆก็คงจะสู้ได้ดีนะครับแต่ว่าปลายๆผมดูว่าน่าจะโดนหักล้มเททิ้งล้มกลิ้งล้มหงาย ได้ตลอดเกมสำหรับทางด้านของขุนศึกนะครับนะต้นๆทางด้านของศึกก็มีโอกาสต่อยหลับน้ำต้องได้ก่อนแต่ว่าถ้าไม่โดนไม่หลับปลายปลายผมอ่านว่าสิงห์ดำนะครับนะขวางในไส้ดันแทงหักล้มเททิ้งเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับที่ตัวชอบประช่างยังชอบไปที่ด้านของสิงห์ดำหิมทางด่วนนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงสิทธิชัยโสเดชพันธ์พัฒด้านของฝ่ายน้ำเงินปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์มวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงสิทธิชัยสิทธิชัยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี้ก็ดูว่าเป็นรองชัดเจนทรงมวยก็ประเภทฝีมือบุบนเข่าในครับก็ได้เก็บการอาวุธของชกที่ทำได้ดีมีทั้งนอกปีตไหนชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะแต่ว่ามวยคู่นี้เคยชกกันมานะครับนะก็ดูว่าอาวุธมวยนั้นแพ้ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะแต่ว่าบรรยากาศหน้าเสือสิงห์เชียร์วันนั้นนี่ที่ราชดำเนินนะทางด้านสิทธิชัยนั้นดีกว่านะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสิทธิชัยปัจจุบันอายุสิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนจากจังหวัดตรังปล่อยๆก็หกสิบสามกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ปีหกหกหกเจ็ดนี่ชกไปถึงสิบสามครั้ง ก็ชนะสิบครั้งเป็นการน็อกสามครั้งในยกที่สอง สาม สี่และก็แพ้สามครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดครั้ง ก็ชนะน็อกคู่ชกสี่ครั้งและก็แพ้น็อกหนึ่งครั้งครับชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสามครั้งนะก็ชนะหนึ่งแพ้สองถือว่าทางด้านของสิทธิชัยชกที่ช่องเจ็ดไม่เก่งนะครับนั่นก็คือชกกลางวันบ่ายๆนี่ทางด้านของสิทธิชัยจะไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ทางด้านของสิทธิชัยเคยชนะคู่ชกมาเมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับนะก็ผ่านมาสักประมาณเดือนกว่าๆนะครับที่เวทีได้ดำเนินนะครับรูปเกมนี่ก็ทางด้านสิทธิชัยก็ก็ดูว่าในเรื่องของฝีมือมวยนั้นจะเป็นรองด้วยนะอาวุธมวยนั้นจะเป็นรองแต่ว่าบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์ดีนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินไม่เป็นรองเลยครับอาวุธมวยไม่แพ้นะครับนะแต่ว่ากรรมการก็ชูให้แพ้ไปตามบรรยากาศเสียงเชียร์ของทางด้านฝ่ายแดงนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ปัจจุบันนี้ก็ปัจจุตอนนี้ก็เป็นมวยขวาครับนะรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบชัดเจนนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกกับได้เก็บการอาวุธของชกนี้ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะแต่เกมมาชกวันนั้นนี่ผมดูว่าวงในนี่จะตีเข่าเจ็บกว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับ อีกลูกหนึ่งที่ผมเห็นชัดเจนว่าทางด้านของปานเพชรเหนือกว่าก็คือซ้ายหน้านะครับนะซ้ายหน้าของทางด้านปานเพชรเตะทีไรนี่เข้าเต็มๆทุกทีนะครับเพราะว่าทางด้านของสิทธิชัย ไม่สามารถที่จะบังซ้ายหน้าของทางด้านปานเพชรได้นะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านปานเพชรปัจจุบันอายุยี่สิบสี่ปีนะก็แก่กว่าห้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็สูงกว่าเจ็ดเซนติเมตรจากจังหวัดสุโขทัยนะครับกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยปล่อยเจอซ้อมอยู่สจเล็กเมืองนนท์ปล่อยๆก็หกสิบ ปล่อยๆนี่ก็หกสิบเอ็ดกิโลกรัมนะ เวทชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ปีหกหกหกเจ็ดที่ชกไปห้าครั้งก็ชนะสองครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งยกที่สองแล้วก็แพ้สามครั้งเป็นการแพ้น็อกสองครั้งในรายการมวยวันนะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็สี่สิบครั้งนะน็อกคู่ชกห้าครั้งในยกที่สาม สี่และก็เคย <coughs> แพ้น็อกหนึ่งครั้งในรายการมวยไทยห้ายกนะครับ สำหรับทางด้านสำหรับทางด้านของทางด้านของปานเพชรนี่นะครับทางด้านของปานเพชรนี่ก็ เกมการชกในวันนั้นนี่ผมให้ชนะเลยนะเพราะฉะนั้นมาเจอกันใหม่วันนี้นะครับมาเจอกันใหม่วันนี้สิทธิชัยชกช่องเจ็ดไม่เก่งนะครับนะผมก็เลยอ่านว่าต้นๆก็คงจะคู่ขี้สูสีนะแต่ว่าปลายๆนะครับทางด้านของปานเพชรนี่ตัวใหญ่กว่าคงจะดักเตะดักต่อยนะครับนะเพราะว่าช่องเจ็ด เวทีจะแคบกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาทางด้านของปานเพชรออกอาวุธแต่ละทีนี่ทางด้านของ สิทธิชัยนี่ก็คงจะบังลำบากนะครับโดยเฉพาะซ้ายหน้าแล้วก็ลูกขวางหน้ายัดไส้ดันแทงตั้งแขนสู้นะครับนะ ชี้ตัวชอบกันชกก็ยังชอบไปที่ด้านของปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะครับ คู่ที่ห้านะครับคู่ที่ห้าสมมติอ่านว่ามวยนัดนี้มีการชนะน็อกกันหนึ่งคู่นะครับนะก็เป็นการพบกันระหว่างธนแดงยอดสยามจอพัทยากีฬาสยามนะครับนะก็ซึ่งจะ มาคู่กับทางด้านของเพชรแสนสั้นที่ชกคู่ที่หนึ่งนี่แหละนะซ้อมมาด้วยกันนะครับนะก็มาชกด้วยกันนะก็เป็นมวยซ้ายนะครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับนะลุกรับได้เก็บการวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะประเภทสมองมวยดีครับนะเตะฉลาดนะเตะซ้ายฉากออกเตะซ้ายฉากออกนี่ถือว่าเก่งนะครับนะสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านยอดสยามอายุ สิบแปด ปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว สี่ ครั้งก็ชนะนกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง สอง ครั้งในยกที่ สอง กับยกที่ ห้า แล้วก็แพ้คะแนน สอง ครั้งไม่เคยแพ้นอกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของฝ่ายแดงน่าจะอยู่ในครบห้ายกนะครับนะเคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้ว สอง ครั้งก็ชนะนกคู่ชก หนึ่ง ครั้งในยกที่ ห้า แล้วก็แพ้คะแนน หนึ่ง ครั้งนะครับ เวทพิกัดน้ำหนักการชกนี่ทางด้านของฝ่ายแดงนั้นก็จะชกเวทใหญ่กว่านะครับนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์นะครับนัดนี้ ปรับเวทออกมาชกพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ก็ต้องดูตอนเช้าด้วยว่าน้ำหนักมาเป็นแบบไหนอย่างไรเพราะว่ากรุงเทพฝนตกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำนักรบจิ๋วลูกพุนะครับนักรบจิ๋วลูกพุก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยซ้ายเช่นกันนะคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายนะครับรูปร่างก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกกับได้เก็บการอาวุธของชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงวงในก็มีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่แรงลึกนะมีหมัดมีศอกส่วนสู้ก็สมองมวยดีหัวจิตใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านนักรบจิ๋วนี่ก็เวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็หนึ่งร้อยหกปอนด์นะนัดที่ชกหนึ่งร้อยแปดนะครับนะก็ถือว่าทางด้านของเวทพิกัดนั้นจะเล็กกว่าทางด้านของชกอยู่หลายหลายปอนด์เลยนะครับนะแล้วก็ยังไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนหายจากเวทีมังกรมาสี่เดือนนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้นะครับมวยคู่นี้นี่ซ้ายเจอซ้ายด้วยกันแต่ผมเห็นว่าซ้ายของยอดสยามนั้นดักเตะได้แม่นมากๆเลยนะครับนะยอดสยามเป็นมวยที่เตะซ้ายเนียนมากเลยนะแล้วก็ฝีมือมวยนอกดีกว่าน่าจะมาเรียกเขานำก่อนนะครับนะแล้วก็ให้แต่งตัวด้วยนะครับนะเพราะว่า คู่สุดท้ายนะครับนะคู่สุดท้ายนี่กรรมการอาจจะ ใช้กรรมการใหม่ๆนะครับนะอาจจะตัดสินสวนไปสวนมาได้ทุกเวทีนะครับนะคู่ที่ห้าเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้ามีราคาดีๆก็อย่าลืมแต่งตัวซื้อกับบางทุนออกตัวกินสองข้างสบายๆนะครับนะก็ครบถ้วนกันทั้งห้าคู่ครับสำหรับรายการมวยช่องเจ็ดนะผมมาลงให้ช้านิดนึงนะเนื่องจากว่าผมวิเคราะห์มวยช่องอื่นๆเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะถึงจะมาขึ้นคลิปให้เพราะว่าผมพากย์มวยเสาร์อาทิตย์หกช่องตอนนี้ผมวิเคราะห์มวยครบถ้วนหมดทั้งหกช่องแล้วนะครับนะพรุ่งนี้ก็ตื่นตีสามมาดูในเรื่องของน้ำหนักมาทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นแบบไหนอย่างไรน้ำหนักมาแบบไหนอย่างไรนะครับนะเกมการชกน่าจะเป็นแบบไหนฝนตกหรือไม่นะครับนะอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะมาทำข้อมูลมวยให้กับสมาชิกแล้วก็ออกใบเขียวให้กับสมาชิกแล้วก็จะเดินทางไปภาคในเวทีช่องสามทั้งสามช่องเหมือนเดิมนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ